เป็นแคดดี้มันยากตรงไหนครับผมอยากรู้เหมือนกันโอเคครับถามน้อง น้องนุ่นครับนุ่นว่าไงครับทำงานมากี่ปีแล้วครับ
ไม่ถึงปีค่ะ
อ๋อมันยากไหมเป็นแคดดี้เนี่ย
ยากอยู่ค่ะเพราะว่าต้องตากแดดแล้วก็ตากฝน
มันยากไง ตาย ยังไง
รองรับอารมณ์คน
อ๋อ
แล้วก็กินเหล้า
อ๋อแคดดี้บ้าต้องกินเหล้าด้วยเหรอครับไม่แล้วมันมีหลุม19ในตำนานไหมหลุม19มันอยู่ในตำนานหรือมันไม่อยู่จริงหรือมันอยู่ในตำนาน
เอาไว้อันนี้หนูก็ <laughs> ไปดีกว่า
อ๋อเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจเพราะมันเป็นตำนานล่ำลือกันมาไม่เคยไปเลย
ไม่รู้สิไม่เคยไป ไม่เคยไปแต่ไปวันนี้
เดี๋ยวเรา อ๋อไปนี่ครับเป็นแคดดี้มานานนะครับ
วันนานแล้วค่ะ
อ๋อแล้วสนามเราดูแลดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อสุดยอดเลยสนามนี้เขา อะไรนะสนามชื่ออะไรไม่รู้แต่ดูแลดีมาก
สมิธอิน
อ๋อสมิธวินมิลครับดีมากแล้วเดี๋ยวก่อนเนี่ยโอ้โห ไปถามคนนั้นไปนั่งจับพี่ไม่ได้ไปตีเด็กอะไรนะแค่โทษแค่ทำคือเราทำดีเราโทษแคดดี้ทุกอย่างแต่เราไม่ได้เคยไปด่าเขานะเพราะว่าไอ้แคดดี้มัน เขาเรียกว่าสวยแต่ดูลายมั่วไงนึกออกไหมมันต้องไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้สโลแกน
เออทิปเขาทิปกันละที่เท่าไหร่ทิป
ก็ทิปขั้นต่ำ standard ก็ประมาณ500-600ขึ้นนะคะอันนี้แคดดี้ทำหน้าที่ตามงานของแคดดี้อะค่ะแบบ
อ๋อ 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 basic คือ500-600แล้ว
ใช่ค่ะก็แล้วแต่นายจะกรุณาให้ค่ะ
อ๋อถ้างี่เง่าคือไม่ต้องให้ก็ได้ประมาณนั้นนะ